ลูกพี่ขาเป็นไงบ้างไหมคะ ไอพวกกนกเมื่อกี้นี้มันเก่งมากเลยนะคะพี่ เอะเออเอออะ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  อ้าวมันหายไปไหนแล้ววะ เราต้องไปแก้แค้นมันให้ได้เลยนะ ค่ะ แต่ว่าเราไป ตรงอื่นก่อนไหมคะ เดี๋ยวตำรวจมาค่ะ โอเค ไปกันเถอะค่ะ เฮ้ยเพื่อน เราจะไปไหนดีวะ ไป กินข้าวไหม เอาเฮ้ย มึงมาถิ่นกูทำไมวะ กูจะมาแก้แค้นหัวหน้ามึง แต่เมื่อกี้นี้ กูโดนหัวหน้ามึงกระทืบ หัวหน้ามึงอยู่ไหน กูไม่บอกหรอกเว้ย มาเจอกับกูดีกว่า คิดว่ามึงเก่งมากเหรอ ถึงมาสู้กับกูอะฮะ ไอ้ไก่กนก ก็แน่สิวะ คิดว่ากูกลัวมึงหรือไงวะ มึงจะเป็นหัวหน้า แต่ว่ากูก็ไม่เคยยอมแพ้มึงนะ งั้นเหรอ งั้นมึงต้องเจอกูหน่อยแล้ว ก็ไม่ดีวะ ไอเอกบุรณพล มึงรู้ชื่อกูได้ไง กูรู้จักมึงบ่อยแล้วนะไอสัตว์ มึงต้องเจอกูแน่ ไอผู้หญิง ก็มาสิคะ คิดว่ากูกลัวแล้วไงคะ มา ไม่นะ มึงทำอะไรกู กระจอกว่ะ เฮ้ย ลูกน้องเป็นไงบ้าง ฉันจะไม่ไหวแล้วค่ะ มึงกล้าทำลูกน้องกูเหรอ มึงต้องเจอกูหน่อยแล้ว ไอ้เคกนก หนีก่อนดีกว่า อยู่นะคะ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ถ้าไม่ ยอมจับจะยิงแล้วนะคะ ถ้าไม่หยุดให้จับดีๆนะคะ อย่าทำอะไรนะ ตายละ ตาย นะคะ จะทำที่คุณกำลังทำ เจ้าหน้าที่อยู่นะคะ